สวัสดีเพื่อนครูนะครับแล้วก็สวัสดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาดนตรีกันนะครับหน่วยที่ 1 องค์ประกอบดนตรี และศัพท์สังคีตเรื่องที่ 2 ศัพท์สังคีต ตัวชี้วัดสศลา 2.1 ป.6 ข้อ 1 บรรยายเพลงที่ฟังโดยอาศัยองค์ประกอบดนตรีและศัพท์สังคีตนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงให้ฟัง1เพลงนะครับแล้วก็ตอบคำถามคุณครูนะครับ โอละนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่มาเอา รักเจ้าสาวข้าม ดวง โอ้ดึกแล้วนอ พี่ขอ ลาลวง อกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย เรียบร้อยนะครับคำถามที่1นะครับ ถามสุชนัทนะครับสุชนัทเมืองสวรรค์นะครับนักเรียนเคยฟังเพลงนี้หรือไม่ เปิดไมค์ครับ
ไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับ สุภเลิกครับ เคยฟังเพลงนี้หรือไม่
ไม่ครับ
ไม่เคยนะครับ คำถามต่อไปนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรกสิดิษเปิดไมค์ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไร
ลาวดวงเดือนครับ
อะไรนะ โอ้โห เป็นคนแรกนะครับที่ตอบถูกยอดเยี่ยมมากนะครับต่อไปนะครับนักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ฟังเพลงนี้เดี๋ยวเอาคนอื่นบ้าง พิพัฒน์พงศ์
ครับ
นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ฟังเพลงนี้
ก็ดีครับ
ดีนะ
ครับ
<laughs> ดียังไงเอาคนอื่นบ้างดีกว่าเพลง
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ฟังเพลงนี้ครับ
รู้สึกเพราะมากเลยค่ะ
เพราะมากเลยครับ นะจริงๆเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ เป็นเพลงเศร้านะครับ นะเนื่องจาก กรมหมื่นมหิตโลดมเนี่ยได้เดินทางไปทางเหนือไปทำราชการทางเหนือทางภาคเหนือไปเจอ ผู้หญิงที่เป็นเชื้อเจ้าทางเหนือก็เหมือนกันนะครับ โดยการเดินทางนะครับ โดยเกวียนนะครับพอไปถึงทางเหนือนั้นไปเจอ สาวคนนี้ หน้าตาดีนะครับแล้วก็ เป็นเชื้อเจ้าทางเหนือด้วย ก็เลยขอแต่งงาน เมื่อขอแต่งงาน ผู้หญิงคนนั้นไม่รับรักนะครับ จึง เกิดความเสียใจ กลับมาที่ภาคกลางนี้นะด้วยความเศร้าสร้อย กลับมาด้วย ทางเกวียนนะครับแล้วก็ดำเนินด้วยเกวียน มองเห็นดวงเดือนก็เลยแต่งเพลงขึ้นเพลงหนึ่งชื่อว่าเพลง ลาวดำเนินเกวียน ต่อมาเพลงได้ดังนะครับ สมัยนั้น สมัยโบราณนั้นนะครับ เพลงนั้นได้ดัง มาตลอดแล้วก็มีคนร้องแล้วก็เล่น เป็นอย่างมาก มันก็เลยเพี้ยนนะครับนึกชื่อเพลงไม่ออกเอ๊ะเพลงอะไรนะที่มันน่าทับลาวนะแล้วก็ร้องเนื้อเพลงว่าดวงเดือนดวงเดือนเนี่ย นะครับ ก็เพี้ยนไปเพี้ยนมาก็กลายเป็น ลาวดวงเดือนนะครับในปัจจุบันจริงๆไม่ใช่ชื่อลาวดวงเดือนชื่อว่าเพลงลาวดำเนินเกวียนนะครับ ของกรมหมื่นมหิตโลดมนะ เป็นเพลงเศร้าด้วยนะครับเพราะว่าทำไม ต้องจาก นางอันเป็นที่รัก นะครับกลับมาด้วยความเศร้าสร้อยต่อไปนะครับเราจะมาเล่นเกมกันนะต้องยกมือก่อน นะต้องยกมือเสียก่อนนะครับ สติกเกอร์ นะฮะ อยู่ด้านล่างให้นักเรียนยกมือก่อนค่อยตอบตอบถูก นะครับ ตอบถูกเอาไป1คะแนนตอบไม่ถูกครึ่งคะแนน นะครับใครตอบก่อน ไม่ยกมือมาก่อน นะครับถือว่าฟาวล์นะครับ ไม่ได้คะแนน มีบัตรคำดังนี้ ใช้การขับร้อง บัตรคำที่2ใช้ในดนตรี บัตรคำที่3ขับร้อง และดนตรี นะครับ ทวนกติกาอีกหนึ่งครั้งนะครับกติกาก็คือให้นักเรียนส่งสติกเกอร์โดยการยกมือก่อนที่จะตอบใครตอบก่อน ยกมือถือว่าฟาวล์ นะครับ ต่อไป เป็นการใช้การขับร้องหรือการใช้ในดนตรีหรือ การขับร้องบวกดนตรี ใครรู้ยกมือ เดี๋ยวแวบๆเห็นแวบๆแป๊บนึงแป๊บนึง พิพัฒน์พงศ์ครับ ตอบครับ
การขับร้องกับบวกดนตรีครับ
โอ้ยังไม่ถูกนะครับคนที่สอง พงศ์พิพัฒน์เอาไปครึ่งคะแนนนะครับ นะจำไว้ในใจนะครับ นันทนัทครับนันทนัทคนที่สองครับ
การขับร้องครับ
ถูกต้องนะครับ นั่นคือการขับร้องนะครับการขับ นะการขับคือการบังคับ การขับรถก็เช่นเดียวกันการบังคับรถนะครับอันนี้คือการขับร้องก็คือการบังคับเสียงที่เปล่งออกมานะครับ ต่อไป คนอื่นบ้างนะอย่าให้ซ้ำกันนะครับอย่าให้ซ้ำอย่าให้ซ้ำ ต่อไปคำนี้นะครับ การขับ สุภเลิก สุภเลิกครับ ตอบครับ
ใช้ดนตรี ใช้ในดนตรี
การขับ ยังไม่ถูกนะครับใช้ในดนตรีใครอีกครับใครอีกครับยกมือใครรู้บ้างครับ สุชานัทเมืองสวรรค์นะครับ ตอบครับ
ใช้ ใช้ในการขับร้องครับ
ยังไม่ถูกนะครับนะ ข้อที่ถูกก็คือ นี่นะครับ การขับร้องและดนตรีนะครับต่อไป ใครตอบแล้วอย่าเพิ่งตอบนะครับการเดียวครับการเดียวใครจะตอบครับการเดียว เพลงครับเพลงน้องเพลงนะครับไอเพลง การเดียวเป็นการใช้การขับร้องหรือใช้ดนตรีหรือขับร้องบนดนตรีครับ
ใช้การขับร้องค่ะ
ยังไม่ถูกนะครับ คนอื่นบ้างครับคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง ให้โอกาสนะครับอภิสดา น้องริบบิ้นนะครับน้องริบบิ้นตอบครับ
ใช้ในดนตรีค่ะ
ใช้ในดนตรีถูกต้อง นี่คือการเดี่ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังการเดี่ยวเป็นอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับข้อต่อไปนะครับ การคลอ คืออะไร เริ่มมารอบสองครับใครที่ตอบไปแล้วนะครับเริ่มวนมารอบสองครับยกมือ นันทนัท อมรพยานะครับ ตอบครับ
ขับร้องและดนตรีครับ
ถูกต้องนะครับ การขับร้อง และดนตรี นี่นะครับ อ้าวต่อไปนะครับรอบสองแล้วรอบสองแล้วจำไว้ในใจนะครับว่าได้กี่คะแนนแล้วนะครับ ต่อไป การกรอครับการกรอยกมือ สุภเลิกครับสุภเลิกตอบ
Run.
ใช้การขับร้อง
ใช้การขับร้องยังไม่ถูกครับต่อไปครับ ใครครับยกมือ ปึ๊บสุชานันท์เมืองสวรรค์ครับยกก่อนตอบ
ใช้ในดนตรีครับ
ใช้ในดนตรีถูกต้องนะครับโอเค นะจำไว้นะครับได้กี่คะแนนแล้วนะครับตอบรอบที่สองนะครับใครตอบครบไปสองรอบแล้วไม่ต้องตอบอีกแล้วนะครับ ต่อไป สำหรับใครที่ตอบแล้วแต่ไม่ถูกก็ได้ครึ่งคะแนนนะครับ การครวญ คืออะไรยกมือ พิพัฒน์พงศ์
Run.
ตอบ
ใช้ในการขับร้องครับ
ถูกต้องนะครับ ใช้ในการขับร้องการครวญ โอเคนะครับต่อไปข้อต่อไป การกวาดโอ้โห ไม่ใช่พะโลงนะครับนะคราวนี้การกวาด เดี๋ยวครูบอกให้ยกมือค่อยยกมือนะครับนับ1 2 3ไอเพลงนะครับน้องเพลง กวาด
ใช้การขับร้องค่ะ
กวาดใช้ในการขับร้อง ยังไม่ถูกนะครับต่อไปใครจะยกมือตอบ นับ1 2 3นะครับ1 2 3อภิสดาน้องลิบบินครับน้องลิบบิน ตอบครับ
ใช้ในดนตรีค่ะ
ถูกต้องนะครับการกวาดใช้ในดนตรีนะครับนี่ ใช้ในดนตรีนะครับการกวาดเดี๋ยวเรามา ฟังการอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปนะครับการเอื้อน นับ1ถึง3 1 2 3นำโชค
Run.
นำโชคตอบครับ
ขับร้องครับ
ถูกต้องครับนะใช้ในการขับร้อง นี่นะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังอธิบายทีหลังนะครับ ต่อไปเถา นับ1 2 3พิพัฒน์พงษ์เถา เถาในที่นี้แปลว่าอะไรนะครับใช้กับอะไรครับ
ใช้ในการขับร้องครับ
ใช้ในการขับร้องยังไม่ถูกนะครับต่อไปใครจะเป็นคนตอบ เอามือลงก่อนเอาสติกเกอร์ออกก่อน นับ1 2 3สุชานัทครับสุชานัท ตอบครับ
ใช้ในการขับร้องแล้วก็ดนตรีครับ
ใช้ในการขับร้องและดนตรี ยังไม่ใช่นะครับข้อที่ถูกนะครับเฉลยนี่ใช้ในดนตรีนะครับ ต่อไปทอดนะครับ ต้องใช้กระทะหรือเปล่า <laughs> หรือใช้น้ำมันหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับเอามือลงก่อนนะครับสุชนัทกับ พงอะไรนะสุชนัทกับพง พิพัฒน์พงศ์นะครับนับ1 2 3กสิดิตครับกสิดิตบุญชูทอดคือ
ใช้ในการขับร้องครับ
ใช้ในการขับร้องยังไม่ถูกนะครับการทอดนะครับเอาใหม่นะครับผลใหม่นะครับ1 2 3
Run.
สุชนัทไวกว่า <laughs> สุชนัทครับตอบ
ใช้ในดนตรีครับ
ใช้ในดนตรีอ่ะ ถูกต้องนะครับ นี่ การอธิบายแบบภาพรวมนะครับศัพท์สังคีตมีอะไรบ้าง นะครับ ที่ใช้ในการขับร้องก็มีการขับ เช่นการขับเสภาอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็การครวญ นะ การครวญเนี่ย ถ้ารู้จักการคร่ำครวญนะครับสะอื้น นะการครวญอย่างเช่นเพลง ธรณีกันแสง ไปไม่กลับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือการครวญนะครับ ครวญผสมร้อง การเอื้อนนะครับมาดูการเอื้อนการเอื้อนเป็นอย่างไรนะครับการเอื้อนก็คือ โอ งอ ย เนี่ยประมาณนี้นะครับ พุทธานุภาพเอยเอยเนี่ยก็คือการ เอื้อนนั่นเองนะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับใช้ในดนตรีศัพท์สังคีตที่ใช้ในดนตรีการกลอเป็นอย่างไรก็คือการใช้ไม้ระนาดตีสลับกันบนผืนระนาด เริ่มจากมือซ้ายก่อนซ้ายขวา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 นะตีสลับกัน ต่อไปการกวาดนะครับเป็นอย่างไรการกวาดก็คือ ตี ลูดล่าง แล้วก็ลงมา ลูดขึ้นบนแล้วก็ลงมาล่างหรือลูด จากข้างล่าง นะครับขึ้นไปยอดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นั่นคือการกวาด นั่นคือการกวาดนะครับ บนผืนระนาดหรือบน ฆ้องวง นะครับระนาดเอกระนาดทุ้มฆ้องวงเล็กฆ้องวงใหญ่สามารถกวาดได้หมดนะครับ อาจจะเสียงแบบ วิววิ่งเต็ง อันนี้คือการกวาด ติงติง วิววิ่งเต็ง อันนี้คือการกวาดนะครับการเดี่ยวเป็นอย่างไรนะครับ การเดี่ยวก็คือ การที่ เราใช้เครื่องดนตรีเดี่ยว แล้วก็ให้คนเล่นแล้วก็มีเครื่องประกอบจังหวะมีกลอง กับฉิ่งประกอบจังหวะนะครับ นั่นคือการเดี่ยวแต่การเดี่ยวเนี่ยต้องใช้กลเม็ดเด็ดพรายเช่นการเดี่ยวระนาดเอกต้องใช้กลองสองหน้าประกอบกับฉิ่งอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องสาย ก็จะใช้ ซออู้ซอด้วงก็ได้นะครับ ถ้าเดี่ยวซออู้ก็ซออู้ คันเดียวถ้าเดี่ยวซอด้วงก็ซอด้วงคันเดียว ใช้เครื่องประกอบจังหวะ โทนละมนา แล้วก็ฉิ่งนะครับประกอบกัน นั่นคือการเดี่ยวเครื่องดนตรีจะมีกลเม็ดเด็ดพราย นะครับ การเดี่ยวไม่ใช่การเล่นคนเดียว แล้วบรรเลงคนเดียวตามโน้ตไม่ใช่ นะครับ คือ ใครที่ขึ้นมาเดี่ยวเนี่ยแสดงว่า เก่งแล้วนะครับเก่งในทางด้านดนตรีหรือคุณครูเขา ต่อเพลงให้อย่างดีเลยนะครับ ต่อไป เพลงเถาใช้ในดนตรีก็คือ ในดนตรีเนี่ยจะมี3ชั้น2ชั้นแล้วก็ชั้นเดียวเขาเรียกว่า1เถาที่เราเรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ3ชั้นนะ3ชั้น อย่างช้า2ชั้นปานกลางชั้นเดียวเร็วนะครับแล้วก็ออกลูกหมดลูกหมดก็จบเพลงนะครับ ต่อไปครับทอดนะครับไม่ใช่กระทะกับน้ำมันนะครับ การทอดก็คือทำให้ดนตรีนะช้าลง ทอดเพื่ออะไร ทอดเพื่อให้คนขับร้องร้องต่อไป นะครับทอดเพื่อให้คนขับร้องร้องต่อไป อย่างนี้เป็นต้น การขับร้องบวกดนตรีครับมาดูตรงนี้ การคลอก็คือ เสียงคลอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงขับร้องหรือเสียงดนตรี การคลอก็คือ เล่นเบาๆหรือถ้า คนร้องดังเครื่องดนตรีต้องคลอเสียงเบาๆเสียงคนร้องดังแต่เสียงเครื่องดนตรีเบา นะครับทำให้เสียงคนร้องเนี่ยเด่นขึ้น นะ ดนตรีก็จะประคองไปเรื่อยนะครับคลอไปเรื่อย เดี๋ยวครูสุ่มถามก็แล้วกันนะครับ สุภรุตเดินเข้าไปชมการแสดงคอนเสิร์ตเมื่อใกล้จะจบเพลงนักร้องจะมีการร้องช้าลงจากจังหวะเดิม กระทั่งเดินเข้าไปหลังเวที นั่นคือ เขา ทำอะไร นะครับ เขาทำอะไรครับทอดคลอกลอครวนหรือว่าเอื้อนหรือว่ากวาดครับกสิดิต
เอื้อนครับ
เอื้อนยังไม่ถูกนะครับ นั่นคือนะการทอดนะครับสุชานัทครับสุชานัท เปิดไมค์ครับสุชานัท
ครับ
เขมนิดดูโทรทัศน์แล้วชอบการร้องเพลงของนักร้องซึ่งร้องเพลงช้าและร้องเพลง เป็นเพลงเศร้านะครับนักร้องจะมีการแทรกเอื้อนทำให้เขมนิดรู้สึกเศร้ามาก เมื่อได้ฟังนะครับ ข้อนี้กล่าวถึงอะไรครับ ทอดคลอกอครวนเอื้อนกวาด พูดถึงอะไรครับ
เอื้อนครับ
พูด
เอื้อนครับ
ถึงการเอื้อนถูกต้องนะครับต่อไปพิพัฒน์พงศ์ครับเปิดไมค์
ครับ
รัฐภูมิฟังการขับร้องเพลงไทยเดิมเมื่อฟังแล้วรู้สึกว่านักร้องจะมีการร้องที่ไม่มีถ้อยคำและออก เสียง ก่อนที่ จะขึ้นร้องเนื้อเพลง นั่นคือเขาทำอะไร
เอื้อนครับ
การเอื้อนถูกต้องนะครับต่อไป เพลงน้องเพลงครับ
ค่ะ
โอเค พัชราภาโอ้โหมีแต่ดาราทั้งนั้นเลยนะครับพัชราภาไปชมการแสดงดนตรีไทยกับเพื่อนและสังเกตเห็นนักดนตรีผู้หนึ่งตีระนาด โดยใช้ไม้ ตีลากลูกระนาดจากสูงไปหาต่ำและจากต่ำไปหาเสียงสูง ตรงกับข้อใด
ทอดค่ะ
อะไรนะ
ทอดค่ะ
ทอดยังไม่ถูกนะครับเฉลยนั่นก็คือกวาดนั่นเองนะครับ ต่อไป สุภเลิกนะครับสุภเลิกยกตัวอย่างนะครับอาริยาเปิดวิทยุฟังเพลงที่มีการบรรเลงดนตรีและมีการร้องเพลงไปพร้อมๆกันคือ
กวาด
กวาด ผิดนะครับยังไม่ถูกนั่นก็คือเสียงคลอนั่นเองคลอไปตามเพลงนะครับสรุปดังนี้ศัพท์สังคีตคือศัพท์เฉพาะที่ใช้กับดนตรีทำให้เราทราบรายละเอียดเกี่ยวกับดนตรีและการขับร้องได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปมาดูใบงานนะครับ ใบงาน 6.1 นะครับ องค์ประกอบดนตรีและศัพท์สังคีตตัวชี้วัดส 2.1 ป.6 ข้อ 1 นะครับ ให้นักเรียนเขียนวันที่เดือนพศนะครับ ส่วนชื่อนั้นเดี๋ยวเขียนด้านล่างสุดนะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนฟังเพลงลาวดวงเดือนแล้วตอบคำถาม ลงในแบบบันทึกนะครับ ข้อ 1 เพลงนี้มีจังหวะเป็นอย่างไร นะครับข้อ 2 นักเรียนฟังทำนองเพลงนี้แล้วรู้สึกอย่างไรนะครับข้อที่ 3 ถามว่าเพลงนี้มีการประสานเสียงหรือไม่ถ้ามีการประสานเสียงเป็นอย่างไร การประสานเสียงคืออะไรการประสานเสียงคือร้องคนละแนว ตั้งแต่2คนขึ้นไปนะถ้าไม่มีก็ขีดแดดไปนะครับข้อที่ 4 เพลงนี้ความหมายเกี่ยวกับสิ่งใดนะครับอย่างที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะครับมันดีใจหรือมันเพลงนี้มันโศกเศร้าหรือมันดีใจหรือยังไงนะครับ หรือว่ามีความสุขเพลงนี้นะ ข้อ 5 เสียงของผู้ขับร้องเป็นอย่างไรนะก็นักเรียนก็ตอบตามความรู้สึกของนักเรียนเองนะครับข้อที่ 6 เพลงนี้ มีการใช้ศัพท์สังคีตหรือไม่ ถ้ามีศัพท์สังคีตที่มีอะไรบ้างเช่น ลาวดวงเดือนเนี่ยลาวดวงเดือนเนี่ยจะมีการ ใช้ศัพท์สังคีตก็คือมีการเอื้อนนะครับศัพท์สังคีตอยู่ที่อยู่ในนั้นแล้วก็ระนาดอาจจะมีการตีกลอสลับทีๆนะครับการกวาดอาจจะไม่ใช่นะครับ โอเคมีใครถามอะไรไหม
บอกคะแนนครับครูที่ครูให้บอกครับ
อ๋อ เดี๋ยวบอกในกลุ่มไลน์นะครับ ครูนับ1 2 3นักเรียนบอกขอบคุณครับคุณครูนะครับ1 2 3
ขอบคุณ
โอเคครับสวัสดีครับ